ไอ้เหี้ยกล้องมันอยู่ไหนวะ Say hi to my camera.
Hello, motherfucker.
สวัสดีครับแล้ววันนี้ผมได้มาทำการสมัครงานเอ่อเป็นคนเฝ้าโรงเก็บของนะบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ เห็นเขาเปิดรับสมัครผ่าน eBay ตอนนั้นผมกำลังช้อปปิ้งซื้อดิวโดปลอมอันใหม่อยู่ แล้วพอดีว่าตังค์ไม่พอแล้วไปเห็นเอ่อเขาประกาศนี้พอดีผมเลยมาลองสมัครดูแล้วเขาก็รับพอดีรายได้ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเอ่อมารีวิวดูนะครับว่ามันเป็นสถานที่ยังไง โอ้ดูนี่สิมันเป็นโรงเก็บของที่ไม่มีอะไรเลยนี่คุณจะให้ผมเฝ้าวิญญาณคนตายที่นี่หรือยังไงเนี่ยผมไม่ได้สมัครมาเป็นคนเฝ้าหลุมศพนะเว้ย You spin me right round baby right round <laughs> What the fuck โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปพบกับด็อกเตอร์ที่อยู่ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะมอบหมายภารกิจให้เรา นั่นไงไอ้โลงคนนั้นไงสวัสดีครับสวัสดีครับ doc ผมเป็นพนักงานคนใหม่ที่ได้สมัครงานนะครับไม่ทราบว่าให้ผมทำอะไรบ้างครับเนี่ยอ๋อไอ้หนูแกเป็นคนที่สมัครมาวันนี้ใช่ไหมงานที่ของแกไม่มีอะไรมากเฝ้าไอ้สิ่งที่อยู่ในหลังประตูนี่ให้ดีอย่าให้มันออกมามันคืออะไรเหรอครับมันเป็นสิ่งที่แกไม่อยากจะฝันร้ายแน่นอนเมื่อแกนอนหลับ ว้าว สิ่งเดียวที่ทำให้ผมฝันร้ายได้นั่นก็คือผมหิวนมตอนกลางคืนแล้วผมต้องทำยังไงบ้างอะด็อกเตอร์ไม่มีอะไรมากก็แค่ถ้ามันหลุดออกมาก็หนึ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่แกห้ามโทรแล้วผมต้องโทรหาอะไรล่ะหนึ่งหกหกเก้าโปรเต็กตึงอะนะเชื่อเถอะแกอยากเห็นโปรเต็กตึงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนแกตายแน่นอนเมื่อมันหลุดออกมาทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันหลุดออกมาโอเคด็อกเตอร์ผมจะทำตามที่คุณบอกแล้วอะไรของอะของของอะไรอาวุธน่ะถ้าไอ้เวนี่หลุดออกมาพอใจผมทำยังไงใจผมนั่งจ้องตากับมันได้ยังไงฮะเอาน่าอาวุธไม่จำเป็นหรอกถ้ามันหลุดออกมาแกไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะได้ควักมันด้วยซ้ำแกควรจะได้ใช้ไอ้จอนสองอันของแกยิงใส่มันแทนหวังว่ามันจะกลัวไอ้จอนผมแล้วกันนะไปได้แล้วทำหน้าที่ของแกซะ โอเค โต๊ะโง่โง่ ไฟฉายโง่โง่
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่
คือ ถึงมันจะเป็นงานง่ายๆแต่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มน่าเบื่อแล้วฮะนี่ผมต้องนั่งอยู่นี่ตลอดสิบสองชั่วโมงเลยใช่ไหมเนี่ยนี่กูเป็นยามนี่หว่านึกว่าจะได้มาเดินตรวจนู่นตรวจนี่สินค้าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นี่กูเป็นยามนี่หว่านั่งโง่ๆสิบสองชั่วโมงขาเป็นเหน็บชากันพอดี คุณรู้ไหมตอนยังเด็กเนี่ยผมเอ่อผมเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เวลาผมปวดท้องห้องน้ำที่ผมจะไปเข้าไม่ใช่ห้องน้ำชายไม่ใช่ห้องน้ำครูแต่เป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงนะผมรู้มันอาจจะฟังดูภัยสังคมแต่ตอนนั้นกูแค่อนุบาลสามนะเฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ ผมว่าผมได้ยินเสียงนะมัน ฮัลโหลมีใครอยู่บ่แต่ผมมั่นใจว่าผมได้ยินเสียงเหล็กตกกระทบมาจากข้างในแล้วผมไม่อยากจะส่องดูแน่กลัวมันจะจ๊ะเอ๋และลากผมไปกินไส้คือ เดี๋ยววันนี้ก็จบลงแล้วก็ไม่มีอะไรยากเกินไปกว่านี้ แล้วตอนยังเด็กแม่ผมเออ นั่น นั่นเสียงอะไรระเบิดอะนั่นคงไม่ใช่เสียงตดผมตอนผมตดแน่นอนนะผมผมไม่ได้ตดดังขนาดนั้นอะโอ้เชี่ยแล้ว หัวหน้างานต้องไปพอใจอย่างแรงเลย ห้ามโทรแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งต้องโทรหนึ่งหกเก้าเพราะต้องมารับศพ ศพกูนี่หว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไงดีเนี่ย ต้องรีบแจ้งศูนย์ แตนแตนแตน contamination อันตรายอันตรายอันตรายไปที่นี่เร็วไปที่นี่เร็ว เออคือด็อกเตอร์โอ้ยนายโชคดีมากฉันต้องบอกเลยว่านายโชคดีมากๆที่นายมาโดนวันแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะคือผมจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันเอ่อทำไหมเนี่ยแน่นอนนายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นเออคือว่าเราเตรียมสรรพาวุธไว้หมดแล้วครับท่านตอนนี้เราพร้อมที่จะปะทะแล้ว ดี คือไอ้ตัวที่ผมเฝ้าอยู่มันเป็นยังไงเหรอฮะมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่มันเป็นสิ่งที่อันตรายนายรู้แค่นั้นก็พอแล้วโอ้มาดูกันว่าไอ้กำแพงโง่ๆพวกนี้มันจะทำอะไรไอ้เอเลี่ยนพวกนี้ได้บ้าง โลกเรามีเอเลี่ยนที่ไหนอ่ะพวกน้องมาคุณเลี้ยงจิงโจ้อยู่ข้างในแล้วมันกินหญ้าอยู่เราไม่ทำลายสัตว์อนุรักษ์รู้ใช่ไหมคงงั้นแหละมั้งส่วนใหญ่พวกนักวิจัยมันก็ทำตัวลับๆล่อๆกันอยู่แล้วเอาละนายสิ่งที่เราต้องทำจากนี้คือนายต้องดูดูถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นและฉันมารับรองความปลอดภัยของนายโอเค โอ้ มันบุกมาแล้วไม่นะ Holy shit แอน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 สู่ตอนนี้ตรงนั้นมันว้า ตอนนี้บุกตัวประหลาดถูกบุกออกมาแล้วนี่เราต้องแจ้งศูนย์เราต้องแจ้งศูนย์ก่อนแล้วทำไมกูไม่มีปืนในมือวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรไปยิงมันอ่ะ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันตั้งตัวเลย แอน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 ขอย้ำตอนนี้ตัวประหลาดได้ถูกบุกออกมาแล้วนี่ไม่ใช่การซ้อมเราต้องเตรียมการรับภัยพิบัติครั้งนี้ก่อนที่มันจะทำร้ายร่างทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเลยเรา เอฟ บี ไอ ทั้งหลาย เอาอะไรมึงไม่ แล้วแล้ว เอฟ บี ไอ กูไม่เอาปืนไปยิงมันแล้ว เอฟ บี ไอ ไม่มีปืนเหมือนไม่มีไม้ไปตีหมาดุกันนั่นแหละไอ้เปรตแล้วจะสั่งสอนพวกมันยังไงเนี่ย ตอนนี้หน่วยทหารหน่วยที่สองกำลังมาเสริมทัพแล้วแต่รอบนี้มาพร้อมปืนไม่ได้โง่เหมือนเมื่อกี้โอ้ยโดนแดกมาแล้วไอ้กูยังไม่ได้ยิงยิงมันสิ มึงมีปืนมึงถือมันเป็นพ็อปเลยยังไงวะไม่จริงนะมึงเป็นมึงเป็นได้แบบภาษาเลยวะเหี้ยโอ้โห โดนเตะตูดโด่งเลยเหี้ยนี่นักบอลหรือโรนัลโดเนี่ยไอ้สัตว์และแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถจัดการกับไอ้ตัวประหลาดนี้ได้พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังควบคุมอะไรอยู่ และธรรมชาติได้เล่นงานเฮ้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ น่าพอใจอย่างมากการทดลองอาวุธชีวภาพสำเร็จไปได้ด้วยดี <laughs> หน้ามึงก็ดูชั่วร้ายอยู่แล้วนะต่อให้มึงเป็นคนดีอะด็อกเตอร์แต่ในซีรีส์กูมึงเป็นคนชั่วว่ะโทษที